อีกอันนึงนะครับที่อยากจะมาเสนอความคิดเห็นว่า น่าจะเปิดอีกอันนึงนะครับของตำรวจนะครับ ไอตัวของทศ73นะครับ เพราะว่า เมื่อไม่ใช่ปีที่แล้วหรอกก็คือปีนี้นั่นแหละนะครับทศ72 73เปิดสอบใช่ไหม แล้วก็ของ72เนี่ยที่เป็นสัญญาบัตรเนี่ยนะครับรองสารวัตร สายงานใน สื่อสาร นะครับก็บรรจุไปแล้วนะครับพวกเจ้าบุ๊กเจ้า อะไรก็ ลูกศิษย์ก็บรรจุไปแล้วนะครับแต่ว่าทศ73เนี่ยที่เป็นประทวนนะครับ ที่เป็นตำแหน่งสายงานสื่อสารประทวนเนี่ย พี่แทบไม่เห็นว่าจะมีใครบรรจุนะครับ นั่นหมายความว่า อาจจะข้อสอบยากอาจจะสอบไม่ผ่าน มองว่าอาจจะเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับเปิดอีกครั้งหนึ่งนะก็คิดว่านะอันนี้คือเป็นแนวโน้มความเห็นส่วนตัวนะครับว่าทศ73อาจจะมีการเปิดอีกครั้งนะครับสำหรับน้องที่จบ ไฟฟ้าจบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ที่ใช้วุฒิปวชใช่ไหมนะครับที่ใช้สอบเนาะ นะครับก็ลองเตรียมตัวไว้นะครับจริงๆอ่ะก็เข้าใจอยู่เพราะว่า ในตัวพี่เองก็เป็นสายช่างสายวิศวะสายช่างนั่นแหละพูดง่ายๆคือสายช่างนะครับว่า สายช่างจะบรรจุสอบข้าราชการทหารตำรวจที่ไหนได้บ้างนะครับก็มี ตามกองทัพเรือกองทัพอากาศก็มีสอบนะครับ กองทัพไทยก็มีสอบนะครับสายช่างสายอะไรเราก็ยังมีอยู่เนาะแล้วก็ พวกการไฟฟ้ารัฐวิสาหกิจก็ยังสอบได้นะครับประปา รถไฟฟ้ามหานครพวกอะไรพวกนี้นะครับก็ยังสอบได้อยู่ก็ลองหาข่าวนะครับถ้ามีข่าวที่เกี่ยวกับสายเทคสายช่างเนี่ยนะครับพี่ก็จะมาลงไว้เรื่อยๆนะครับ นอกเหนือจากการสอบทหารตำรวจ การไฟฟ้ารัฐวิสาหกิจต่างๆก็จะ มาลงให้นะครับสำหรับสายช่างเพราะว่า ในตัวพี่เองก็เป็นสายช่างก็เลยอยากจะมาแนะนำแก๊งที่จบสายช่างเนาะนะครับก็ขอฝากไว้แล้วกันครับฝากช่องพี่มด นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับใครสนใจตำราทศ72 73ลูกศิษย์ติดแนทที่1ของประเทศนะก็มีหนังสือให้อ่านอยู่นะครับก็เขียนไว้อยู่นะสายช่างก็มากันได้ครับนะครับจะให้ติวให้อะไรก็ว่าไปนะครับโอเคนะครับขอขอบคุณแม่นะครับสวัสดีครับ